สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ มาคลิปนี้มามา เจอกันเช้าวันอาทิตย์ วันอาทิตย์ทั้งวันครับวันนี้ มาเจอกันหน่อย หลังจากที่ ไปทำงาน ที่อู่ช่างลม ทั้งอาทิตย์นะครับ ทั้งเดือน ไม่ค่อยได้มีเวลาออกมาถ่ายคลิปให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ตอนนี้ผมมาเก็บน้ำนอนคลองครับ น้ำฝนที่ตกเมื่อ เอ่อที่สองรอบที่แล้ว ผมไม่มีเวลามาสูบนะครับ พอดีไม่มีใครสูบผมก็เลยพอดีวันนี้หยุดงานผมก็เลยมา สูบซะหน่อยเห็นว่าน้ำมันก็ พอได้ครับ แต่ก็อาจจะไม่ทั่ว อาจจะไม่ทั่วนาแต่ก็ลาดๆช่วยๆไปก่อน นาแปลงนี้ผมหว่านวันที่ สี่พฤษภานะครับ นี่ เป็นกขสี่หนึ่งครับ ผมหว่านวันที่สี่ วันที่ห้าพฤษภาครับ แปลงนี้ แปลงแรกเลย ที่ทำในรอบปี หลังจากหว่านเสร็จแล้ว ก็คือ ไม่ได้หล่อน้ำเป็นกิจจลักษณะนะครับ เพราะว่าน้ำไม่มีมันแล้ง ยาคุมก็ไม่ได้ฉีดครับหว่านแล้วก็แล้วเลยครับ ทิ้งไปเลย สภาพก็จะเป็นแบบนี้ครับ แต่หญ้ามองดูหญ้าไม่ค่อยไม่ค่อยเยอะนะครับ ไม่เคยโดนยาคุมเลยคุมเลนก็ไม่ได้คุมหยอดก็ไม่ได้หยอด ฉีดคุมค่าก็ไม่ได้ฉีดครับ ตอนนี้ผ่านมา เดือนกว่าแล้วครับ สภาพข้าวเดือนกว่าอยู่แค่คืบ นะครับ ตอนนี้ ผมมาเล็มน้ำ ไปสองรอบแล้ว เล็มน้ำใส่มันก็ลาดๆได้เฉพาะอีตรงที่เขียวๆครับ ตรงกลางๆเป็นเป็นดอน เป็นนาล็อกเดียวแต่มันดอนอยู่ตรงกลางครับ ก็เลยตายเหลืองๆหน่อย แต่พอฝนตกลงมาเมื่อสองรอบที่แล้ว เมื่ออาทิตย์ที่แล้วก็ เริ่มมีกระเตื้องขึ้นมาครับ เขียวกระเตื้องขึ้นมา ก็มีเพื่อนๆให้ผมมาถ่ายให้ดูหน่อยว่านาเป็นยังไงบ้าง ก็สภาพก็จะเป็นแบบนี้ครับ นามันไม่ได้น้ำไม่ได้ปุ๋ยครับ ไม่ได้ปุ๋ยไม่ได้ยาไม่ได้ฮอร์โมน สภาพข้าวก็จะเป็นแบบนี้ครับ อันนี้คือริมคันนี่แรกๆเลยหนูกัดครับ นี่นี่ ริมๆเนี่ยที่เห็นที่ถ่ายอยู่เนี่ยหญ้าขึ้นทั้งนั้นเลยเขียวๆนี่หญ้าทั้งนั้นครับ ริมๆคันนี่ที่เห็นเป็นเขียวๆเพราะว่าหนูมันกัดแล้วมันต้นข้าวมันไม่ค่อยมีด้วย หญ้ามันก็เลยมาขึ้นแทน แต่พอไปข้างในก็ ข้าวครับ ต้นข้าวทั้งนั้นเลย แต่ว่าไม่ได้ปุ๋ย ได้น้ำนิดหน่อยไม่ได้ปุ๋ย ก็เลยไม่สมบูรณ์ครับ เป็นข้าวกระทบแล้ง เป็นทุกคนครับ ตอกบ่อบาดาลก็ไม่ได้ ก็ส่วนมีคอมเมนต์ เอ่อ มีไลน์นะครับ มีไลน์เข้ามาถามผมว่ายาคุมไอยาเหลืองมันมันคือยาอะไร มันเป็นยี่ห้ออะไร คือผมไม่ได้ใช้ครับ ก็คือที่ผมรีวิวคลิปก่อนๆนั้น ผมไปรับจ้างเขาครับ รับจ้างเมื่อปีที่แล้ว รับจ้างฉีดยา เอ่อ ยาคุมแห้งนะครับ เป็นยาเหลือง ก็ให้ท่านไปไปปรึกษาร้านขายยาดีกว่าครับ จะจะชัวร์กว่านะครับ ให้ไปปรึกษาร้านขายยาดีกว่า เพราะว่าผมก็ไม่ได้ใช้หรอก เพราะว่าผมไม่ ไม่ได้คุมแห้ง ไม่ได้หว่านแห้งเหมือนเขานะครับ เพียงแต่ว่าผมไปรับจ้างฉีดเฉยๆ ตอนนั้นผมก็เลยทำคลิปลงให้ดู ให้ดูว่าเป็นยาอะไรใช้ยาอะไรนะครับ ฉีดยังไง แค่นั้นเองครับ ท่านก็ไปเปิดรี เอ่อ ดูดูในคลิป ผม ก็ได้นะครับ ก็จะประมาณนั้น โอ้ดินแตกและแหงเลย น้ำนี่ก็สูบไว้ครับ น้ำในบ่อพักนี่ก็สูบ สูบ เอ่อ จากคลองขึ้นมาไว้มันก็เริ่มแห้งไปเรื่อย นี่น้ำในนาก็ดินแตกและแห้งหมด ข้าวเริ่มเหลืองอีกแล้วครับ เออ ชาวนา ชาวนา ชาวนาครับ ปีนี้แย่ครับ อันนี้สูบมาเดี๋ยวก็ลงรูละแหงกว่าจะเต็มครับ ดูแล้วน่าจะได้แค่ประมาณชั่วโมง น่าจะหมด น่าจะหมดของ ข้าวปลูกก็ไม่มีแล้ว เงินทุนก็จะหมดแล้ว เห็นอย่างนี้นอนคลองน้ำอยู่แค่หัวเข่าเองครับเนี่ย นี่เห็นน้ำมีอย่างงี้อยู่ก้นคลองนี่น้ำมีแค่หัวเข่าครับ หัวกะโหลกใกล้ๆโผล่แล้วแหละ อุตส่าห์ไปถอยท่อมาใหม่ สามวา นี่ ไปถอยท่อมาใหม่ของสวนแตงครับ สี่พันสอง ท่อนาหก สูบลาดๆพอให้ได้กิน พอให้ต้นข้าวได้กินน้ำครับ มองดูมันก็เขียวนะครับ แต่ข้าวมัน เอ่อไม่โตนะครับ เพราะว่าข้าวไม่ได้น้ำไม่ได้ปุ๋ย เดี๋ยวไปดูเจ้านี้ของพี่เขาที่เขาหยอดยานะครับ แปลงนี้หว่านก่อน เนี่ยครับ แปลงนี้จะหว่านก่อนหว่านก่อนผมอยู่สองวันนะครับ แต่ว่าพี่เขาใช้ เป็นวิธีการหยอดยาคุมเลนนะครับ หยอดไปกับตอนที่ทำเทือกนะครับ นี่ก็ไม่ได้น้ำหล่อเหมือนกัน ก็ขึ้นแน่นอนครับ หญ้ามันก็ต้องขึ้นแน่นอนครับ ไม่มีน้ำหล่อยังไงก็ขึ้นครับ เพราะว่าฝนมันตกด้วย เดี๋ยวรอบหน้าค่อย ทำให้เพื่อนๆได้ดูใหม่ครับ เพราะว่ารอบนี้ทำคลิปลงไปแล้วมันไม่ได้หล่อน้ำไม่ได้อะไร มันก็เลยดูไม่ดูไม่ออกหรอกว่า มันหยอดได้ผลหรือไม่ได้ผล แต่มันก็ดูสภาพแล้วมันก็ไม่เท่าไหร่ครับหญ้าเพราะว่า มันก็โดนยาคุมไปด้วยเนาะ เนี่ยฮะแปลงนี้ห้าสิบไร่ก็ไม่ได้ยังไม่เคยโดนน้ำสักหน่อยเลยนะ โดนโดนแค่น้ำฝน น้ำคลองหมดสิทธิ์ครับมีแต่มายาลาบครับในคลอง เห็นว่าไปเปิดมาถึงอะไรอะถึงฝายหนองพวยไปตามไปตามกันมาถึงฝายหนองพวย เอ่อหนองพวยหนองเต่านะครับแต่ตอนนี้ก็ยังมาไม่ถึง ครับก็เดี๋ยวผมท้ายคลิปนี้เดี๋ยวผมขอฝากนิดนึงนะครับเรื่องเอ่อการติดต่อ การติดต่อซื้อขาย หรือว่าติดต่อสอบถามข้อมูลรายละเอียด การ การสั่งซื้อหรือว่ารายละเอียดเกี่ยวกับขุบย่ำนาร้านช่างโลมนะครับ ผมรบกวน ติดต่อผมทางเบอร์โทรโดยตรงหรือว่าแอดไลน์เข้ามาถามหรือว่าทัก เฟซบุ๊ก เข้ามาถามเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้บนหน้าจอนี้นะครับแล้วก็ เอ่อ แปะไว้ใต้ล่างคลิปนะครับให้ ให้ติดต่อผมมาโดยตรงดีกว่าครับ เพราะว่าถ้าคอมเมนต์ในคอมเมนต์คอมเมนต์ถามได้แล้วผมก็จะ ฝากเบอร์โทรไว้เหมือนเดิมครับให้มาคุยรายละเอียด เกี่ยวกับการขนส่งเกี่ยวกับราคาเกี่ยวกับสเปคขนาดอะไรนะครับ มันเป็นการส่วนตัวกว่าครับ เพราะว่าถ้าคอมเมนต์ใน YouTube ก็อาจจะเป็นการรบกวน เพื่อนๆที่เข้ามาชมท่านอื่นนะครับ อาจจะเข้าไปดูในคอมเมนต์แล้ว คุยกันเหมือนคุยทางแชทนี่มัน ผมว่าคุยกันเป็นส่วนตัวดีกว่านะครับ โอเคครับ คลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะฮะ ช่อง YouTube เอ้ การัญกรทักแอนด์ฟาร์มครับ ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ